ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนนเป็ดพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะเปลี่ยนพลังงานลบๆ ให้เป็นพลังงาน love ๆ ให้คุณรักตัวเองและทุกๆวันของคุณมากขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนนเป็ดพอดแคสต์นะคะ ใน episode ที่ศูนย์นี้ อยากจะมาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักกันก่อนว่าเราเป็นใคร และทำไมถึงมาทำพอดแคสต์อันนี้ ก็แนะนำตัวเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกชื่อก่อน สวัสดีค่ะ ชื่อแนนเป็ดนะคะ จะเรียกว่าแนน เรียกว่าเป็ด เรียกว่าแนนเป็ด หรือว่าเรียกว่านอปอก็ได้ หรือว่าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ชิน แบบไม่เข้าปากเลยจะเรียกคนสวยก็ไม่ติดนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็หลายๆคนได้ยินชื่อแล้วอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อแนนเป็ด ชื่อแนนเป็ดมาได้ยังไง ทำไมต้องเป็นเป็ดด้วย ก็คงจะมีคำถามกันใช่ไหมคะ วันนี้เลยก็อยากจะมาพูดเรื่องชื่อของตัวเอง เหมือนตอนต้นรายการเลยที่พูดบอกไปว่า อยากจะเปลี่ยนพลังงานลบๆให้เป็นพลังงานเลิฟๆ ชื่อของเราเนี่ยใกล้ตัวเราที่สุดเลยค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยว่ามันเปลี่ยนจากลบแล้วก็กลายมาเป็นพลังงาน love ที่เรารักในชื่อของเรามากๆ โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆเลย ชื่อเล่นที่พ่อแม่ตั้งให้ก็คือแนน อ่า มีแค่แนนเฉยๆเท่านั้นไม่มีอะไรต่อท้าย แนนสั้นๆ <laughs> ง่ายๆได้ใจความ แต่ว่าพอเข้าประถมเราก็ได้ชื่อใหม่จากเพื่อน คิดว่าทุกคนก็คงอาจจะมีชื่อเล่นใหม่ๆจากคุณครูเพื่อนๆหรือว่าใครบางคนเช่นกันใช่ไหมคะ ตัวของแนนเองก็ได้ชื่อเล่นก็คือชื่อว่าปากเป็ด ปากเป็ดเนี่ยเป็นชื่อที่มาจากการล้อรูปร่างหน้าตาของเรา เรามีปากที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็น่าจะรูปทรงเหมือนเป็ดมั้ง ก็เลยกลายเป็นว่าได้ชื่อปากเป็ดมาเป็นชื่อที่สองของเราตั้งแต่ตอนนั้น จะบอกว่าชื่อปากเป็ดเนี่ยเป็นชื่อที่ทำให้เราอะรู้สึกไม่ชอบตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในหน้าตาของตัวเองเลย ทุกครั้งที่ส่องกระจกเราจะไม่ชอบปากของตัวเองเลย เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่า เออ ไม่ ไม่น่ารักอะ บอกไม่ถูก แต่รู้สึกว่าไม่ชอบมากๆ แล้วอะไรถึงทำให้เราเปลี่ยนไปชอบคำว่าเป็ดได้ พอเรียนจบป หก ใช่ไหมคะ ก็ย้ายโรงเรียนไปเรียนมัธยมที่อื่น ตอนย้ายไปมัธยมเนี่ย ตอนแรกก็ใช้ชื่อแนนเฉยๆแหละ นี่ก็แนะนำตัวทุกคนว่าแนนแหละ ไม่ได้บอกใครว่ามีชื่อเป็ด แต่ว่าบังเอิญโลกมันกลมกว่าที่เราคิดค่ะ <laughs> โลกมันกลมมากเลยทุกคน พอดีว่าชมรมดนตรีที่เราไปอยู่เนี่ย มีรุ่นพี่ที่เรารู้จักและเขาก็รู้ว่าเราอ่ะมีอีกชื่อนึงก็คือชื่อเป็ด แต่ว่าตอนที่เป็นเป็ดในตอนมัธยมอ่ะมันต่างกับประถม ประถมมันเป็นเป็ดที่มาจากการ โดนล้อ อ่า โดนล้อใช่ไหม แต่มัธยมอ่ะมันคือเป็นเป็ดที่ใช้เหมือนชื่อที่สอง เพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่ที่เขาบอกว่าเรามีชื่อเป็ดเนี่ย คือเขาก็ชื่อแนนเหมือนกับเรา ฟังมาถึงตรงนี้ใครที่ชื่อแนนหรือว่ามีคนรู้จักที่ชื่อแนนเนี่ย กี่คนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพราะส่วนตัวแล้วในชีวิตของแนนเป็ดเองก็แอบรู้สึกว่าคนชื่อแนนเนี่ยเยอะเหมือนกัน อ่ะ โอเคมาเรื่องของเราต่อเนาะ ก็หลังจากที่พี่เขาบอกเนาะว่าเรามีอีกชื่อนึงว่าเป็ด ทุกๆคนในวงอ่ะก็น่ารักมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่เราได้รับอ่ะมันไม่ใช่การแบบเรียกเป็ดแบบบูลลี่ แต่เป็นการเรียกแบบดูน่ารักมาก ทุกคนเรียกเราว่าเป็ดน้อย เออ <laughs> ก็จะมีรุ่นพี่หรือว่าคุณครูเนี่ยแหละค่ะ คุณครูที่เป็นครูประจำชมรมอย่างเงี้ย ก็จะเรียกเราว่าเป็ดน้อย ดูน่ารักเลย เออ มันก็เลยทำให้เราอะรู้สึกว่า เออ เริ่มชอบชื่อเป็ดขึ้นมา ก็เริ่มใช้ชื่อเป็ดนี้น่าจะตั้งแต่มอต้นเลยนะ เออ มี มีรูปที่ถ่ายคู่กับเพื่อน แล้วก็มีเขียนชื่อแบบว่าสมัยก่อน มันจะฮิตแต่งรูปแล้วก็เขียนชื่อใช่ไหมคะ ก็ ก็มีหลักฐานอยู่ว่า เออ เราได้ใช้ชื่อนี้น่ะ ตั้งแต่ช่วงมอต้นเลย ก็เป็นแนนเป็ดมาตลอดนะคะ เออ เวลาเขียนชื่อที่เป็นเจ้าของอะไรเงี้ย เราก็จะใช้แบบแนนเป็ดไปเลย นั่นแหละค่ะ ก็พอเริ่มต้นที่ใช้แนนเป็ดจริงจังในตอนมัธยมใช่ไหม เออ พอเข้ามหาลัย ในเว็บสมัครของมหาลัย มันมีให้กรอกชื่อเล่น เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือน่าจะมีให้กรอกชื่อเล่นด้วย เราก็เขียนกรอกไปเลยว่าแนนเป็ด ตอนแรกอ่ะ เขียนกรอกแค่แนนเฉยๆ แล้วในใจก็คิดว่าใส่เป็ดไปด้วยดีไหมนะ แบบเราใช้จนชินแล้วอ่ะทุกคน ก็คือใช้มาตั้งแต่มต้นจนถึงมหกก็หกปีเนาะ พอเข้ามหาลัยก็มีความลังเลนิดนึงว่าเราจะแนะนำตัวกับทุกคนยังไงดี เราก็แต่เรารู้สึกว่า เอ้ย แนนเป็ดมันจะต้องมีอะไรที่พิเศษแหละ เรา เราอยากสร้างความพิเศษให้กับตัวเอง ก็เลยเขียนไปเลยค่ะ <laughs> อย่างมั่นใจว่าชื่อเล่นชื่อแนนเป็ด ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเป็นแนนเป็ดมาตลอดเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงมหาลัยอ่ะเป็นช่วงที่เรารักชื่อแนนเป็ดมากขึ้นไปอีก เพราะว่าเวลาที่เราไปรับน้องหรือเข้ากิจกรรมที่ต้องได้รู้จักคนใหม่ๆ สิ่งที่ทำเป็นอย่างแรกก็คือการแนะนำตัวถูกไหมคะ เวลาที่เราได้แนะนำตัว มันไม่ใช่แค่การบอกชื่อแล้วผ่านไปเฉยๆ แต่เราได้มีบทสนทนาต่อจากนั้นก็คือจะเป็นคำถามที่ทุกคนถามว่าทำไมต้องเป็นเป็ด ทำไมมีเป็ดต่อท้าย ว่าเพราะอะไรถึงชื่อเป็ด อะไรประมาณนี้ เราก็จะเล่าเรื่องที่เราพูดมาตอนต้นนะคะ ให้ ให้ทุกคนได้ฟัง สิ่งที่ได้รับกลับมาคือพลังงานที่ดีมากเลยค่ะ ทุกๆคนจะ react แบบว่าไม่นะ เป็นเป็ดหรอไม่เห็นเหมือนเป็ดเลย ถ้าเป็นเป็ดก็เป็นเป็ดที่น่ารักมากๆ แถมน่ารักกว่าเป็ดอีกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย โลกใบนี้มันก็ใจดีอยู่นะแก อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันทำให้เราอะรักชื่อเป็ดมากขึ้นไปอีก และนอกจากที่เราจะชอบชื่อนี้มากขึ้นไปอีกใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราเป็นเป็ดที่ทำอะไรหลายๆอย่าง ถึงแม้จะไม่ได้เก่งหรือว่าเทพอะไรแบบในด้านใดด้านหนึ่งแบบเชี่ยวชาญ แต่เรารู้สึกว่าเราชอบที่จะได้ลงมือทำอะไรหลายๆอย่าง ได้เรียนรู้ได้แบบสัมผัส มันทำให้เรารู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็มีอะไรที่เราอยากไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ ทุกคนฟังมาถึงตอนนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ใครมีมุมมองอะไรที่อยากแลกเปลี่ยนกันก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ อยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่ทุกคนได้พูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้เติบโตไปด้วยกันนะคะ มีอะไรที่แนนเป็ดพูดผิดหรือว่าพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ สามารถติชมคอมเมนต์กันได้อย่างเต็มที่เลย แต่ว่าคอมเมนต์แบบใจดีหน่อยนะคะ หวังว่าสิ่งที่คุณใจดีกับเราจะทำให้โลกนี้ใจดีกับคุณนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้า จะเป็นเรื่องอะไรอยากฟังอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย